เหมือนดังลมพายุกำลังกระหน่ำหัวใจ พัดทำลายชีวิตไม่เหลืออะไรทั้งนั้น เมื่อมือที่เคยจูงมือมันกลายเป็นมือที่คอยทำลาย จากคนที่เคยเปรยคำว่าเราจะอยู่กันไปจนตาย มันเป็นเพียงคารมคำคมที่ไม่เคยจะมีความหมายเมื่อใจที่เคยมีกันมันไม่มีเหลือชีวิตก็ยังต้องสู้ ต่อเมื่อยังมีลมหายใจก็ยังต้องไป ต่ออย่างน้อยก็เพื่อหัวใจที่มันยังเต้นอยู่ให้รู้ว่าดวงตะวันยังรอคอยฉันอยู่ ในฤดูที่ต่างไป
โอ้จะหมดไหมเนี่ย
ก็ถ้าไม่หมดเดี๋ยวก็มาใหม่ตอนมาหาลูกไง
อืม แล้วคุณจะเอานี่ไปด้วยเหรอ
เอาไปสิต้องเอาไป มาผมเอง เดี๋ยวนี้นะ ทำเกี๊ยวให้กินหน่อยได้ปะ ขอบคุณนะนา หอมเหมือนเดิม อร่อย อร่อยจัง ขอบคุณมากนะ เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเผื่อวีคแรก อะไรมันยังไม่ค่อยลงตัวผมไม่ได้กลับมา ฝากคุณบอกนุดาด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะไม่ว่าอะไร ผมขอกอดคุณทีหนึ่งได้ไหม
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจวันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึก
โชคดีนะคะ
ขอบคุณมาก
ความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียง
นับจากวันนี้
ในตอนนี้
จนถึงวันสุดท้ายของผม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ผมสัญญาแล้วนะ ว่าผมจะเป็นเพื่อน ที่ดีที่สุดของคุณ
ทุกสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ผมจะเป็นพ่อ ที่ดีที่สุดในโลกเลย
นั้นเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ดิวค่ะ
เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง
ไม่ค่ะลูก
ฉันนั้นยังคงเก็บ
หนูดาให้คุณพ่อกอดพี่กระต่ายแทนหนูดานะคะ
ไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอกอดตัวจริงก่อนได้ไหม
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี
อย่าดื้อกับแม่นะลูก้ เป็นเด็กดีล่ะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
คุณพ่อต้องไปละ
ทุกๆสิ่ง
บายบ๊ายบาย
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
กอดหนูใช่ไหม
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง นะนะ นะ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวัน
มีประโยคนึงที่นาชอบมากนั่นก็คือ อย่ากลัวกับความเปลี่ยนแปลง และก็มีอีกประโยคนึงที่นามักจะเอามาใช้ด้วยกันก็คือ สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอ แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะยากและเราต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด แต่นาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีพลังมากพอที่จะทำมันได้ขอแค่เรา ไม่ยอมแพ้ และสำหรับวันนี้นะคะนาคงต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอเคเลยค่ะ เตรียมเทปต่อไปได้เลย เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้าง
นี่ เดี๋ยวนี้เซียนเลยนะ
อุ๊ย แหงละสิก็ได้ mentor ดีนี่อะไรก็ง่ายไปหมด
จ้า นี่นา วันอาทิตย์นี้อ่ะเราไปสปาที่ภูเก็ตกันไหมพอดีว่าเขาเชิญรายการเรามา เอานุดาไปด้วยก็ได้นะสระว่ายน้ำที่นั่นอ่ะสวยแล้วก็น่าเล่นมากเลย
อยากไปจังแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวทาดาเขาจะมาหาลูกวันเสาร์อาทิตย์สิ เอาไว้เดี๋ยวถามนุดาก่อนนะว่าเขาอยากจะอยู่กับเราหรือว่าอยากอยู่กับพ่อ
นี่ แล้วทาดาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะงานเยอะดีอ่ะได้ข่าวว่าเจ้าของบริษัทชอบมากเลย
ดีจัง ทาเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะทำงานที่ไหนก็ได้
เรื่องงานต้องยกให้เขาเลย
แล้วเรื่องเจ้าชู้ล่ะ ยกให้ด้วยปะ
ถามแบบนี้ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ถามอะไร
谢谢你，你很棒，希望我们有机会一起合作。
啊，Thank you，谢谢谢谢谢谢。
谢谢谢谢。
ท่าทางเขาจะชอบคุณมากนะคุณฮาดา นี่ถ้าคุณยอมไปทำงานที่จีนกับผมนะ คุณสบายเลยนะ
ยังไงเดี๋ยวขอคิดอีกนิดแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณครับมาหาใครครับ
อ๋อ ที่นี่พอจะมีห้องว่างบ้างไหมคะ
ที่นี่มันเป็นที่พักของพนักงานบริษัทครับ ไม่รับคนนอกครับ
แล้วพี่คนที่ขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะเขาก็เป็นพนักงานของบริษัทเหรอคะ
ใครเหรอ อ๋อคุณธาดาเหรอผมเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพครับ
แล้วเขาอยู่คนเดียวเหรอคะ งั้นพี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าแถวนี้มีห้องพักอีกตรงไหนบ้างคะ
ออกไปเลี้ยวซ้ายมีหลายหอพักเลยครับ
บริษัทส่งออก มีสาขาที่เชียงใหม่ ระยอง ภูเก็ต มีโครงการขยายสาขาต่างประเทศในเร็วๆนี้ รับสมัครพนักงานเช็คสต็อก ฝ่ายขายต่างประเทศ
นึกว่าจะมาไม่ทันซะละ
ผมเคยด้วยเหรอ แต่คุณเพื่อนผมรออยู่
แหม
ขึ้นรถ
นี่คือครอบครัวของนุดาค่ะ
ค่ะ มีใครบ้างคะ
คนที่สวยที่สุดในบ้านก็คือคุณแม่
โอ้โฮ
รองลงมาเป็นนุดา แล้วก็อาทารีค่ะ
ค่ะ อะฮะ
ส่วนคนที่หล่อที่สุดก็คือคุณพ่อ แล้วก็อาชาติค่ะ
โอ้โฮสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะบ้านเนี้ยหือ อืมแล้วนุดามีเพื่อนไหมคะ
มีค่ะ มีกาโฟ
อืม
เจแปน แอนนา แล้วก็ฟีฟ่าค่ะอ๋อ
อะฮะ
แล้วก็นาวสินกับพี่กระต่ายค่ะ
<laughs> อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะวสินมาจากไหนแล้วเนี่ยลูกฮะแก่เขาเพื่อนเลย
<laughs> นาวสินขอเป็นเพื่อนนุดาค่ะ
อะฮะ
นุดาสงสารเลยรับไว้ค่ะ
โอ้ ใจดีจริงๆเลยสวยแล้วยังใจดีอีกน่ารักที่สุดเลย
สวัสดีครับคุณสาสิมนคุณนุดา
ใครมาแล
สวัส้ดีค่ะ
ว ใครมาแล้วอ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวสิน
ทำไมเรียกแบบนั้นนะลูก
คุณ มันเป็นข้อตกลงของผมกับนุดาน่ะ ไปกินติมกัน
โอเคค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
นุดาเป็นไงบ้างคะ
นุดาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย นี่ ดูจากรูปที่วาด สีที่ใช้การเรียงลำดับความสำคัญ นุดามองทุกอย่างบวกขึ้นมาก นี่นะ ให้แม่มาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยพ่อ ซึ่ง เขามองทุกอย่าง ตามที่มันควรจะเป็นพ่อไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับนุดาเนี่ยพามาได้เรื่อยๆเลยนะคุยกับนุดาเนี่ยเพลินดี ไม่ปวดหัว พาไม่ปวดหัว อ๋อ แล้วก็ วสินเนี่ย ได้เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของนุดาแล้วนะ
มาคุณ ผมช่วย
คุณทำอะไรเป็นบ้างอะ
ก็ล้างผักสะอาดมากเก่งที่สุด
หรอ ถ้างั้นก็เชิญค่ะ
ขอโทษนะคุณ
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เจอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกินเจอกันแล้
คุณขอโทษนะ
วอย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงชอบช้ำ
คุณ ขอโทษอีกครั้งนึง
นี่คุณ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้
ตัวคุณหอมจัง
รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
ทานเยอะๆเลยนะลูก อ๋อ ทานผักเป็นไหมลูกอ่ะลองดู อร่อยไหมลูก โอ้โห นี่มันท่านั่งทานข้าวเหรอคะคุณวสินทร์
ก็ ผมอิ่มแล้วนี่ฮะแม่
จ้ะ <laughs> เออ แล้วเมื่อไหร่เนี่ย จะมาสอนแม่ทำลูกชุบล่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้เลยค่ะ
หนูเคยทำลูกชุบกับคุณแม่ไหมคะนุดา ไม่เคยเหรอคะ
เคยค่ะ
ยังไม่เคยเหรอคะเดี๋ยวมาทำพร้อมคุณยายเลยไหมลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนอรุณา พรุ่งนี้คุณไปไหนอะ
ว่าจะไปช้อปปิ้งกับทาลีอะค่ะ
โอเค
มีอะไรเปล่าคะ
ผมก็แค่อยากเจอคุณอะ อยากเจอเรื่อยๆ อยากเจอทุกวันเลย เมื่อไหร่ดีอรุณา เมื่อไหร่ที่คุณจะกล้าจับมือผมต่อหน้าใครๆสักที
นาแค่คิดว่า มันยังไม่พร้อมสำหรับนา สำหรับนุดา หรือ แม้แต่กับคุณ
ผมไม่เคยมีคำนั้นอยู่ในหัว ผมไม่เคยสน แต่สำหรับคุณมันคงสำคัญนั่นแหละ ถ้ามันไม่มีทางเหมาะกับคุณได้เลย คุณบอกผมนะ ไม่ต้องเกรงใจ ทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมยกเว้นผม ที่จะไม่กวนใจคุณอีกเลย
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวัง
ขับรถกลับดีๆนะ
จะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไมเดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะแม่
น่ารักดีนะ ทั้งแม่ทั้งลูก
ฮะ
แต่เขาจะคิดเยอะหน่อยอะนะคนเนี้ย
ผมรู้ฮะ
แต่ลูกรอได้อยู่แล้วนะ
ประสบการณ์แย่ๆนี่มันจะทำให้คนเรากลัว การเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมฮะ
ก็แล้วแต่คนนะ แต่แม่ว่า ความรักความเข้าใจเนี่ยเอาอยู่ ให้เวลาเขาหน่อย คนฉลาดเขาไม่อยากเจ็บเรื่องเดิมๆหรอก ฮึบฮึบสู้สู้ลูกชาย
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้